บ้างใครมาใจ ฮะ
เหนื่อยครับ
เหนื่อยเหนื่อยยังไงเอาบอกหน่อย
พี่เขาแข็งนะครับ
โอ้ โอ้เรากังวลช่วงไหนยกไหนอะไรยังไงบ้าง
ยกสี่ครับ
ยกสี่ใช่ไหม
ใช่
โอ้
มาเลย
อ๋อ ยกห้านี่จังหวะที่ชกไปมองพี่เลี้ยงไปชกไปมองพี่เลี้ยงไปตอนนั้นเราไม่มั่นใจเหรอหรือยังไง
ก็นิดนึงครับเพราะว่าโดนแข้งมาหลายที
อ๋อเพราะว่าน้าเขาก็วางแข้ง ให้เน้นๆหลายหลายแข้งเลยนะ
มันรอเลยนะ
เป็นไงบ้างวันนี้โอเคไหมพอใจ ฟอร์มการชกตัวเองไหม
โอเคครับแต่ว่ายังไม่พอใจครับ
ฮะ เอาไม่พอใจตรงไหนที่ต้องไปปรับปรุงแก้ไขอะไรมีไหม
อีกเยอะครับ
โอ้ อีกเยอะเลย อ่า โอ้เอา
มีอาชีพไหมวันนี้
60,000
อ๋อ
60,000 ลูก
60,000 บาท
จากนายหัว
พิมิตรนคร50,000ก็พี่อู๊ดอุดร 10,000
อ๋อพี่อุดรนี่เจ้าประจำ10,000
อ๋อหก
บาท
อ่าหก
วันนี้มันรู้สึกว่ามันชกมันยังไงมันอืดไหมไม่ดูแล้ว มันอืดว่าไงมัน
ไม่ถึงของ
ไม่ถึงของ พี่ก็มาแข็งนะพี่ก็มาเป็นไง
เออ
ได้นะ รอบหน้านี่เราลดน้องวันนี้ร้อยเท่าไหร่เนี่ย รอบหน้า
พิกัดที่ชก
อ๋อ ลดนิดนึง
พิกัดที่ชกที่เราคิดว่าเราชกดีที่สุดอะคือพิกัดเท่าไหร่
ก็131ก็น่าจะโอเคที่สุดครับ
อ่าประมาณนี้เนาะ
เอาแล้วก็ถือขอบคุณใครบ้างวันนี้
ก็ขอบคุณพี่หลวงขอบคุณอาจารย์สุรัตน์ขอบคุณ
อ่า
พี่สีคิงครับเป็นเทรนเนอร์แล้วก็นมิตรก็สีคิง
อืม ครับเพชรวันชัยมีในใจไหมอยากจะเจอใครมีไหมพอมีไหม
ครับ
มีไหม
ใครก็ได้ครับ
พิกัดเท่าไหร่
131
131นะพิกัด พิกัดนี้เนาะ
มาโดน
พี่หลวงครับวันนี้ น้องชกตามเกมไหมครับ
ก็ชก พอใช้ได้
นะฮะพี่หลวงมาครับ
อ๋อ
คือพอใช้ได้
ยัง <laughs> ไงฮะพอใช้ได้คือ
คือเราบอกว่า2 ยกก็ขี้เกียจออกอาวุธยก3ก็ยังไม่ออกอีกแล้วผมถามว่าแล้วจะเอาอะไรไปชนะเขาเขาแก่กว่าเราก็ต้อง
อ๋อ อ๋อ เออเออ
พยายามบดแล้วยก4ก็สั่งให้เดินห้ามถอย
อ๋อ เออครับ
ก็ยก4ก็ถอยไปตามชกไปตามเกม แต่ยก 5ก็ให้เดินนะครับแต่ก็เดินไปรับแข้งก็ไม่โต้แต่ถ้าไม่มีลูกหักล้ม2เที่ยว
อ๋อ ครับครับ อ๋อ
ก็คิดว่าน่าจะอันตรายแล้วล่ะ
อ๋อคือได้
ดีกา
อันตราย
เราได้หักล้มสองลูกยกสุดท้ายนะเพราะว่าโดนแข้งโดนอะไรเอ้าพี่หลวงเอาบอกฝากแฟนมาติดตามหน่อยฮะ
อ๋อต่างชาติ แล้วก็ต่างชาติรอถ่ายรูปเพียบเลย
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องๆ
อ่ะครับผม
ครับผม
นะครับแล้วก็ค่ายมวยเดชรัตน์อชิริยะแล้วก็ทีมด้วยเช่นกันนะครับ
sorry sorry
ก็
2 minutes 1 minute
ค่อยๆสร้างผลงานไปเรื่อยๆนะครับผมขอบคุณทุกท่านครับ
ครับผม ครับผม
โอเคขอบคุณมากพี่หลวงอะไรวะคุณเป็นกำลังใจหน่อย
ยินดีด้วยครับขอบคุณมาก เอา
นี่ต่างชาติรอถ่ายรูป